สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับชาว เพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ สวัสดีครับอยู่ในช่องนะครับยุ้ยครับรถไถซิ่งนะครับ คลิปนี้จะพามาดูครับศิษย์เจริญครับ แกะกล่องมา3 ปีนะครับ ตัวนี้เป็นรถของลุงมีนะครับนี่ครับบ้านพับนะครับ ศิษย์เจริญนะครับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับ ตัวนี้ก็สเปคนะครับ เครื่องฮิโน่นะครับ JO8C ครับสุดฮิตครับ มอเตอร์คายาบ้าครับ 12 HT นะครับ ส่วนมอเตอร์ก็สุดฮิตครับคายาบ้าครับ นี่นะครับแกะกล่องมา3 ปีครับยังกิ๊กครับ ยังไม่ได้ซ่อมไม่อะไรมากมายครับ ก็ ตรวจเช็ค ตามระยะ ก็ปกติของรถครับ ตัวนี้ก็ขับโดยนะครับคิมหันนะครับ นี่นะครับรถของลุงมีนะครับบ้านพลับนะครับแกะกล่องมา3 ปีครับ ก็ ตัวนี้ครับดูกันยาวๆครับคลิปนี้ครับ ตัวนี้ก็ระบบท่อ ก็ท่อน้ำพุครับแทงข้างนะครับน้ำพุหรือว่าแทงข้างนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับนี่ครับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจริญการช่างครับ นะครับโล่งนะครับ โล่งดีนะครับนี่นะ เจริญการช่าง นี่เป็นรถของงูมีนะครับ บ้านครับนะครับ เจริญการช่างน้ำเยอะนะครับเดินตามไม่ได้นะน้ำเยอะ งานเยอะครับรถลุงมีนะครับงานเยอะนะครับ ไปแล้ว เนี่ยน้ำเยอะวิ่งไม่ได้นะครับ ภาพโดยรวม เยอะ ใช่หมดเลยนะครับนี่ วันนี้เกี่ยวทั้งวันครับ เสียงก็จะนิ่งๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้เร่งเครื่องมากนะครับ ข้าวบางๆครับข้าวไม่ถือว่าหนามากเกินไปนะครับข้าวบางๆ ข้าวบางๆไม่หนาเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ ข้าว ปีนี้ก็สุดช้ำนะครับ ราคาข้าวก็ไม่ถึง10 บาทครับ ข้าวงามๆก็จะได้อยู่ที่8 บาทนะครับ8 บาทนิดๆนะครับ ถ้ามีความชื้นมีอะไรมั่งก็จะหักมาเหลือ7 บาทนะครับ ก็น่าน้อยใจนะครับแทนชาวนานะครับ นี่นะครับชีวิตชาวนานะครับมันก็น่าน้อยใจนะครับ เพราะว่า ปีหนึ่งมันทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ปีหนึ่งทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็กว่าจะสำเร็จกว่าจะอะไรต่ออะไรก็ต้องมีทั้ง สูบน้ำใส่มั่งใส่ปุ๋ยใส่อะไรมั่งนะครับไม่เหมือนแถวภาคกลางเขานะครับ ไม่เหมือนแถวภาคกลางทำปีละ2 ครั้ง3 ครั้งนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ เพราะว่าน้ำชลประทานเขามันได้นะครับ แถวเขตภาคกลางนะครับ แถวอีสานก็ทำปีละครั้งครับ ถ้าไม่ท่วมก็แล้งครับ มีอยู่2 อย่างครับ2 ประเด็นครับ ก็ทำง่ายได้ครับก็อาชีพชาวนาอาชีพพ่อแม่นะครับ ก็ จะเป็นก็ต้องทำต่อไปนะครับ ก็เจ้านี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ พอดี มาเกือบไม่ทันนะครับ มาเกือบไม่ทันนะครับแต่ก็ ติดตามครับพอดี กำลังศึกษาข้อมูลอยู่นะครับ ก็ตามที่ดูนะครับ ก็ทุกค่ายก็ดีหมดนะครับ รถเกี่ยวทุกค่าย รถเกี่ยวทุกค่ายดีหมดครับขึ้นอยู่กับคนขับนะครับ และการดูแลรักษาการเอาใจใส่นะครับ ไปแล้วครับถึงฝั่งนู้นแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ก็อุ้มอยู่นะครับบรรจุอยู่ที่2 ตัน 5นะครับ 2.5 ตันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกทางเลือกดีๆนะครับศิษย์เจริญนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับ ก็ถือว่า โอเคครับเป็นที่ยอมรับนะครับสำหรับ เกษตรกรชาวนา หลายท่านนะครับ ข้าว จะเต็มมุมแล้วครับ นามันจะบานในฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้มันจะเล็กฝั่งนู้นมันจะใหญ่
พวกเขาก็บ่อยากได้ปวดแถวหลาย มาหยัง
มาถ่ายอันนี้ซื้อเหรอครับถ่ายวิดีโอ
ว่าเห็นว่าเขาก็บ่อยากได้ปวดแถวหลาย
เขาตัวนี้เขาเพิ่นเป็นโรคหมดมันก็เป็นอะไร เขาเป็นโรคมันเม็ดด่างๆไหม
แม่นตัว
ตัวนี้เขามะลิใหญ่ป่ะครับนี่
เขามารีบ
เขาเป็นโรคแล้วนี่ เม็ดมันเป็นด่างๆเป็นลายๆไหม
บ่เป็นปุ๋ยยังจะเป็นปุ๋ย
เป็นหลายเลยด้วยเบื้องนี้ไปเม็ดด่างๆเต็มเลย
เจ็บบ่ได้เลยเจ็บเข่ากับเมื่อย เห็นเขายังสิบ่อยากได้
<laughs>
ปวดเอว
โอ้ยเขาราคากับบ่เป็นใจให้
เนาะเยอะ
กี่ไรครับพูดเฮ็ดยากกับบ่เลี้ยว
ยากแล้วว่าแล้วเบิ่งราคาเขา โอ้ยจะ10 บาทกับใครเนาะ
แม่น เขายังถือก็ห้ำอีกไหมห้ำยัง10 บาทถูกไหม
ถ้าได้10 บาทก็สิพ่อว่า
ห้ำโลละ10 บาท เขาโลละ7-8 บาท เฮ็ดยากกว่าซั่น มาแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับศิษย์เจริญปล่อยข้าวนะครับ แล้วจะลุยแปลงข้างๆต่อนะครับนี่นะครับ จะลุยแปลงข้างๆต่อเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูศิษย์เจริญ ปล่อยข้าวนะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนไปกับศิษย์เจริญเลยนะครับ ขับโดยคิมหันนะครับคันนี้นะครับก็ฝีมือครับใจเย็นครับ น้ำมันเยอะครับวิ่งเร็วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะซดน้ำเข้าไปนะครับมันจะยุ่งนะครับเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอีกนะครับ นี่นะครับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับข้าวสวยไหมนะครับ เราจะ เรียก ไปด้วยครับขี้เกียจเดินครับ น้ำมันเยอะครับวิ่งเร็วไม่ได้นะครับ ศิษย์เจริญการช่างถือว่าคล่องนะครับปากคล่อง ตู้คล่องดีนะครับนี่ครับ ยังไม่เคยขับนะครับก็ตามที่ดูก็ถือว่าโอเคครับโดยรวมนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูเทข้าวกันนะครับ ไปน้ำเนี้ย ไปน้ำเนี้ย นี่นะครับข้าวครับข้าวสวยครับ สวยครับข้าวสวยครับ ระบบด้านข้างตรงนี้เป็น80องศานะครับยังไม่เป็น ไอ้ตัวนี้เป็น สวิง90องศานะครับนี่ครับ ใช่ระบบ นี่ รถ3 ปีครับนี่นะครับ ข้าวนะครับ ข้าวสวยนะครับนี่ครับ ข้าวถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับ8 บาทครับ น่าเห็นใจไหมครับน่าเห็นใจชาวนาครับ8 บาทครับ มากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับนี่นะครับ8 บาทครับเดี๋ยวมาดูศิษย์เจริญเทข้าวนะครับ กดไกลครับ ข้อใหญ่ดีนะครับ รถศิษย์เจริญปล่อยข้าวนะครับ เสียตุ้มตามครับ ปล่อยมาครับรถเกียวมานั่งขาครับแต่รถดำครับเสียตุ้มตาม ปล่อยข้าวเร็วเอาเรื่องครับ ก็ปล่อยข้าวเร็วนะครับ เราจะพาไปดูข้างล่าง ปล่อยข้าวเร็วอยู่นะครับนี่ ศิษย์เจริญการช่าง ศิษย์เจริญการช่างนะครับ ตัวนี้เป็น 2017 นะครับ รถเข้า 4 ปีนะครับ นี่ครับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับ ดูดำสวยๆครับ พายจุพลทรัพย์อุดมนะครับ หรือว่าลุงมีนะครับ ระบบปล่อยข้าวก็มอเตอร์ครับ มอเตอร์ครับ หมดแล้วครับ ก็แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ